ในขณะที่ Soap for Soul ก็เชี่ยวชาญเรื่องกลิ่นบำบัด และการออกแบบประสบการณ์ในห้องน้ำ เราจึงได้สบู่ธรรมชาติที่ดูหรูหรา พร้อมแพ็กเกจแบบมินิมอล กลิ่นหอมละมุนจาก Essential Oil แท้ๆ และฟองนุ่มที่เกิดจากน้ำผึ้งแท้ไม่เจือปน สัมผัสที่ได้จึงไม่ใช่แค่สะอาด แต่เป็นความรู้สึกดี เหมือนได้กอดตัวเอง หลายคนอาจจะยังติดภาพว่าสบู่ธรรมชาติต้องเป็นก้อนหยาบๆ กลิ่นสมุนไพรแรงๆ แต่เมื่อได้สัมผัสสบู่ที่ออกแบบมาอย่างตั้งใจ ก็จะรู้เลยว่าของธรรมชาติก็หรูหราได้ ถ้ามันมาจากหัวใจที่รักธรรมชาติจริงๆ เพราะเราเชื่อว่าความหรูหราไม่ใช่แค่เรื่องราคา แต่คือประสบการณ์ที่มีคุณภาพและความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลังสินค้า แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆจากน้ำผึ้งอีกนะคะ บ๊ายบาย